ครับ ผมเป็นครู อยู่กับเด็กปฐมวัย หรือเด็กอนุบาล มาเกือบสามสิบปี เด็กปฐมวัยเนี่ย มีอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบ เป็นวัยพื้นฐานของชีวิต เป็นวัยรากฐานของชีวิตจริงๆ เพราะเด็กในวัยนี้ ถ้ามีรากฐานที่มั่นคง เราจะต่อยอดให้สูง ได้อย่างไร ก็ได้ครับ เด็กจะเก่ง จะดี จะมีความสุข มีระเบียบวินัย ขยันอดทน พูดดี มีช่างเจรจา หรือจะเป็นเด็กอย่างไร มันต้องสร้างในวัยนี้แหละครับ เพราะเมื่อเข้าสู่วัยเรียนแล้ว เด็กจะเริ่มต้นตั้งใจเรียน ส่วนนิสัยพื้นฐาน มันจะเกิดในวัยนี้เลยครับ เพราะเด็กในวัยนี้เนี่ย เส้นใยประสาทสมองเนี่ย จะเจริญเติบโตเต็มที่ เด็กจะเรียนรู้ได้ไว เพราะสิ่งต่างๆที่เด็กได้เรียนรู้จากคุณครู จากผู้ปกครอง หรือจากสิ่งแวดล้อม หรือจากการเล่นการเรียน หรือจากนวัตกรรมใหม่ๆที่โรงเรียนสร้างให้ เด็กจะเก็บไว้ในสมอง บันทึกไว้ เหมือนคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะติดไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ เมื่อไร เขาจำเป็นต้องใช้ มันก็จะออกมาโดยอัตโนมัติ เช่นเด็กเก่ง เด็กมีวินัย เด็กพูดจาเรียบร้อย ได้จากปฐมวัยทั้งนั้นแหละ เด็กพวกนี้ จะเรียนรู้จากโรงเรียน จากบ้าน โดยคุณครูจะจัด นวัตกรรมใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ ที่เด็กสนใจ เด็กชอบ และก็สอดแทรกเข้าไป ทั้งบทเรียนเล็กๆ ทั้งระเบียบวินัย ทั้งการสร้างสมาธิ ความอดทน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กก็จะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้ จากคุณครู จากผู้ปกครอง และจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเด็กจะเรียนรู้เอง โดยเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนในบ้าน ถ้าเขาเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีระเบียบวินัย คุณพ่อคุณแม่พูดดี พูดเพราะ พูดภาษาอะไรเด็กก็จะเติบโตตามภาษานั้น เด็กจะเติบโต ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณครู โรงเรียน และผู้ปกครอง จะมีส่วนสำคัญในการช่วยเด็กในวัยนี้ ให้สร้างพื้นฐานของชีวิต จะเป็นเด็กเก่งเด็กอัจฉริยะ เป็นลูกคนเก่งหรือลูกเทวดา ได้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ใช่เกิดจากสายเลือด แต่เกิดจากสิ่งที่เราสร้างให้เขาไป เพราะครูผู้ปกครองจึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมนะครับ สนใจเด็กวัยนี้ให้มากกว่าเด็ก วัยอื่นๆ ซึ่งวัยมัธยม บางสิ่งบางอย่างเขาก็เติบโตแล้ว แต่เด็กวัยนี้ เราปล่อยไม่ได้นะครับ